แปลว่าอะไรขอบคุณ
กินชนะไม่เป็นไร
괜 찮아
นะ กินกินชนะไม่ไม่เป็นไร
괜 찮아 괜 찮아 ไม่เป็นไร 괜찮아
กินชนะ อะไรอะไรอะไรไม่ไม่นะใจอะไรนะ
아니요
นะ
아니요 아니 아 니요 아 니요 아니요
อันนี้อันนี้อันนี้ จริงจ้าจริงจ้าจริงจ้าเออจริงจ้าจริงจ้าจริงหรือเปล่าจริงไหม
진짜 อ่า จริงหรือเปล่า 진짜 진짜
จริง โอ้
หมอหมอ
โห
หมอ หมออะไรอะไร
อะไร
หมอหมอหมอ ต้อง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 แสดงแล้วก็ความอารมณ์ด้วยแล้วก็ถ้ามองมองแล้วก็ไม่ไม่เข้าใจแล้วหมอหมอ
นะครับแฟนตัวจริงครับซีแฟนซีรีส์เกาหลีครับดูตลอด
ได้
ดูแล้วตาค้างตลอด สามวันจบ
โอ้โห ลูกค้ามาจากที่สงขลาหรืออะไรครับใกล้หรือกรุงเทพ
ลูกค้าเหรอคะ อ่าทั่วเลยค่ะเราไม่ใช่เรายิง
ทัวร์นะครับ
ad โฆษณาผ่าน Facebook
อ๋อ อย่างนั้นเขาจะติดต่อมาแล้วก็ทำให้แล้วก็
ก็คุยกันค่ะแชท
อ่าแต่ว่าเราก็มีจะเป็นเอ่อสำนักงานนิเทศที่ไหนครับที่
ไม่มีค่ะส่วนมากพวกนี้เป็นเอเจนซี่เขาจะอยู่แบบ
ไม่มี เอเจนซี่
ใช่อยู่ตามบ้านเลยแบบอยู่บ้านทำงานออฟฟิศ
อ๋อ
from home
อ๋อโอเคโอเคครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ที่นู่นแล้วก็มีทีมคนไทยหรือเปล่าครับที่นู่น
มีค่ะเขาไปจดทะเบียนของบริษัท
แล้วก็ทะเบียนใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราก็คนไทยเราก็แปลภาษาไทยและภาษาเกาหลีด้วยเราก็รู้เลย
ถ้าโรงพยาบาลดังๆเขาจะมีล่ามไว้เลยรอเลย
อ่ามีลาบด้วยนะครับอ๋อเป็นคนไทยหรือคนเกาหลีคนเกาหลี
เป็นคนเกาหลีที่พูดไทยได้
อ่าใช่ใช่ครับโอเคครับ น่าจะแล้วก็มีอยู่
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ครับผมครับผม ไอดีใช่ไหมครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับได้ประมาณ
ยี่สิบถึงสามสิบ
โอ้ดีมากเลยเนาะ แต่ว่าเราก็กินกินส่วนตัวหรือยังไงครับกินส่วนตัวแล้วก็
เป็นทีมงานกัน
ทีมงานประมาณกี่คน
ยี่สิบห้าสิบ
อย่า
โอ้ดีมากเลย
เยอะไปเยอะไป
แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับในเกาหลีนะครับ
ลูกค้าเราหาเองเราเราดูแลเขาทุกอย่างตั้งแต่เดินทางยันเดินทาง
เอ่อเดินทางอย่างเดียวแล้วก็ในการแนะนำเอ่อที่เราเราช่วยนะครับผม
เที่ยว
โอ้ยพลังเยอะนะมด เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยแรงเหลือแรงเหลือ แรงแรงดียังเลย เกือบทะลุเลยอะ โอ้ทางนั้นก็แรงดี
ดีนะ แรงดีมากเลยพี่ส้ม
ทางนี้ก็แรงดี โอ้เยี่ยม เยี่ยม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  โอ้ สวยจริง
เราเอาลูกสวยงามแล้ว
โดนทีเผลอแล้ว นิดเดียวนิดเดียว เยี่ยมเลย ลงลงลง
เขาต่ออยู่ในบ่ายยี่สิบปีนะจับมือปีนี้ อะไรเนี่ย อะไรนะ เอายี่สิบกันเหรอเอา
โอ้โห ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นิดเดียว นิดเดียว
เยี่ยมมาก
นิดเดียวจริงๆโอ้